ที่นี่อ่ะจะมากี่ครั้งก็
ฮอนด้าวิงเซ็นเตอร์สวัสดีค่ะ
ได้ใจเลยแหละ
อโลฮา มาแล้วครับ New Honda Scoopy i Aloha ซ่านิยม รถ เอ ที Modern Classic โฉมใหม่ล่าสุดมาพร้อมกับความซ่า ตั้งแต่หน้าจรดท้ายด้วยลวดลายที่เปลี่ยนไปด้วยความสนุก บนเรื่องราวของเทรนด์แฟชั่นฤดูร้อน ถ่ายทอดลงบนตัวรถด้วยกราฟิกงานพิมพ์ชั้นสูง สาม แบบ สาม ไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็น Scoopy i Active Boy Monkey Do ซ่าสยบร้อนด้วยกราฟิกเฮียไม้ลิงขาใหญ่ประจำหาดกับบรรยากาศแบบฮาวาย Scoopy i Vivid Me Sassy Jeans เฉี่ยวโดนใจยีนส์ lover ด้วยเส้นสายของกางเกงยีนส์ปักลายสุดจี๊ด sassy สุดๆ Scoopy i Prestige Sky Cool Gangsta เน้นความพรีเมียมแบบอเมริกัน ด้วยกราฟิกเรียบหรู โดดเด่นด้วยโครเมียมรอบคัน ว้าว สีสันสดใส ลวดลายสุดเท่แหวกแนวขนาดเนี้ย ไม่มีไว้ขี่ก็เชยแย่อะแด มาเลยที่กรีนวิงดาวเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น พร้อมรับของแถมและสิทธิพิเศษแบบจัดเต็ม ช้าหมดอดซ่านะครับ ซื้อรถจักรยานยนต์ Honda ที่กรีนวิงตรวจเช็ครถฟรีตลอดอายุการใช้งาน